เพื่อนๆคิดถึงอะไรกันครับเวลาไปชายหาด พระอาทิตย์ที่สวยงาม คลื่นเสียงที่คลอเคลียพร้อมกับลมเบาๆที่พัดเอากลิ่นศพโชยมา คดีไดอารี่วันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในคดีที่ทำให้ทั่วประเทศเนี่ยต้องตะลึงลามไปถึงอเมริกาเลย เพราะว่ามันเต็มไปด้วยทั้งโค้ดลับปริศนาและก็ความอีหยังมากมายที่แบบเกือบจะแก้ไขแล้วแต่มันก็แก้ไขไม่ได้สักทีเหมือนกับเวลาที่เราขี้ไม่สุดนะฮะดังนั้นแอดก็ขอชวนเพื่อนๆมาร่วมแก้ไขปริศนากันดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกของเดือนธันวาคมที่ชายหาดอันแสนสงบแห่งหนึ่งฮะคือเขาเนี่ยมีชาวบ้านได้ไปเห็นชายปริศนาครับกำลังเพ้อละเมออยู่บนโขดหินยืนชี้โบชี้เบอะไรไปมาเสร็จแล้วเนี่ยชายคนนั้นก็นั่งพิงหินลงชูมือขึ้นชี้ไปบนท้องฟ้าแล้วเขาก็คอพับลงออก ซึ่งผู้คนในชายหาดตอนนั้นนะครับก็คิดว่าไอ้นี่ไม่บ้าก็เมาเพราะว่าท่าทางมันก็บอกอย่างนั้นใช่ไหมครับก็เลยทิ้งชายคนนั้นให้ข้ามคืนไป จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็ได้มีชาวบ้านท้องถิ่นผู้หนึ่งได้กลับมาเห็นชายคนนี้อีกที่ก็นอนอยู่ในสภาพเดียวกันกับเมื่อวานเลยทว่าในตอนนี้นะครับตัวของเขามีแมลงวันตอมอยู่เต็มซึ่งตอนแรกชาวบ้านที่เห็นนะครับก็คิดว่านี่มันเมาขนาดไม่รู้ตัวแบบแมลงวันอะไรมาตอมแล้วก็ไม่สนใจเลยเหรอนี่ แต่พอชาวบ้านคนนั้นขยับไปใกล้ๆนะครับก็แบบไม่ใช่ละนี่มันคนตายนี่หว่า ดังนั้นเองนะครับในเวลา 6 นาฬิกาของวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ได้มีโทรศัพท์ไปดังขึ้นที่ป้อมของ police เลยครับแบบ police ก็รับสายขึ้นมาเหตุด่วนเหตุร้ายมีอะไรให้ช่วยครับ ผมเพิ่งพบคนตายครับตำรวจต้องมาดูด้วยซึ่ง police ก็แบบไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานั้นเองนะครับเป็นช่วงเวลาหลังสงครามโลกที่ข้าวยากหมากแพงผู้คนนี่ก็ฆ่าตัวตายกันเป็นเรื่องธรรมดาเลยจากสภาพจิตใจที่ไม่ดีคือจนเครียดกินเหล้าติดยาฆ่าตัวตายตำรวจก็เลยคิดว่านี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งคนที่ฆ่าตัวตายเหมือนกันละมั้งแต่ถ้าว่าเจ้าของสายในโทรศัพท์นะครับเขาก็ได้บอกตำรวจว่าเขาไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องฆ่าตัวตายธรรมดาอย่างนั้นนะเพราะว่าชายคนที่เขาพบเนี่ยแต่งตัวดูดีมากไม่เหมือนกับคนที่มีปัญหาทางการเงินเลยคือเขานะครับใส่เสื้อสูทหรูจึงไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะฆ่าตัวตายด้วยเหตุนี้นอกจากนั้นสภาพศพของเขาก็แปลกมากครับเพราะว่ามันไม่มีความเลือดสาดหรือว่าท่าทางการทรมานอะไรก่อนตายเลย คือเหมือนกับคนที่อยู่ๆก็หลับไปซะงั้นนะครับ ซึ่งพอพี่โปลิสได้ยินแบบนี้นะครับก็ดิ่งไปที่เกิดเหตุเลยครับแล้วก็พบว่ามันเป็นอย่างที่ชายคนนั้นได้โทรมาบอกเขาจริง โปลิสนะครับอธิบายว่ามันเป็นร่างของชายผู้หนึ่งครับที่ได้นั่งพิงอยู่โขดหินในท่าที่แบบเบาสบายอายุเขาเนี่ยน่าจะประมาณ40กว่าและในมือของเขานะครับก็ได้คีบบุหรี่ที่ยังสูบไม่หมดอยู่ครับ แต่ก็ไม่สามารถระบุตัวตนของชายคนนี้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อค้นตัวเขาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่บ่งบอกเป็นความเป็นตัวตนของชายคนนั้นเลย คือเขานะครับไม่ได้พกมาทั้งบัตรประชาชนกระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอย่างน้อยถ้าเกิดคนจะมาเดินเล่นอะไรในตอนกลางคืนมันก็น่าจะพกมาบ้างใช่ปะแต่นี่แบบโหลงเหลงเลย นอกจากนั้นนะครับตำรวจก็ยังได้พบกับเรื่องแปลกอีก2เรื่องครับ ก็คือบุหรี่ทั้งหมดที่อยู่ในตัวเขาน่ะมันไม่ตรงกับยี่ห้อกล่องบุหรี่ที่เขามีอยู่เลยครับ คือสมมติว่ากล่องบุหรี่เป็นยี่ห้อคาเมลอูดใช่ไหมแต่ว่าตัวบุหรี่ข้างในนะครับเป็นยี่ห้อกรองทิพย์อะไรแบบนี้ อันนี้คือนามสมมตินะแอดไม่แน่ใจว่าข่าวจริงๆมันมีบุหรี่ยี่ห้ออะไร กับอย่างที่2ครับป้ายเสื้อที่อยู่บนทั้งเสื้อและกางเกงของชายคนนี้เนี่ยมันได้ถูกตัดออกหมดเลย ซึ่งก็แปลกมากสำหรับคนในยุคนั้นนะครับ เพราะว่าเสื้อในสมัยนั้นเนี่ยมันต้องตัดเอา แล้วก็จะมีราคาที่แพงมากไม่ได้มาซื้อสำเร็จรูปได้แบบทุกวันนี้ ดังนั้นนะครับเวลาที่คนสมัยก่อนเขาได้เสื้อมาแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มักจะเขียนชื่อเพื่อบ่งบอกความเป็นเจ้าของบนป้ายเสื้อเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็จะไม่ตัดป้ายนั้นเผื่อแบบว่ามีคนขโมยไปก็แบบเนี่ยป้ายข้าอะไรประมาณนั้นใช่ไหมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการที่เสื้อของชายคนนี้ไม่มีป้ายอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมีใครบางคนจงใจตัดป้ายตัวนี้ออก เพื่อที่จะปกปิดตัวตนที่แท้จริงของชายผู้นี้ครับ และที่สำคัญเสื้อสูทที่ชายผู้นี้ใส่อยู่นะครับก็เหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่สูทท้องที่ด้วย เพราะว่ามันเป็นสไตล์การตัดเย็บแบบทางอเมริกันนะครับ ซึ่งเราต้องอย่าลืมนะว่ายุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุค 40 หรือว่ายุคหลังสงครามโลกนะครับ ที่การส่งของข้ามโลกมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบกดคลิกแล้วก็ส่งฮึบมาได้เลย คือถ้าชายคนนี้ไม่ได้ไปอเมริกาแล้วซื้อมานะครับ ก็น่าจะมีเพื่อนซื้อมาฝาก หรือไม่ก็อาจจะเป็นได้ว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนอเมริกันที่ได้แวะเวียนมาที่นี่ นอกจากนั้นนะครับในกระเป๋าเสื้อของชายผู้นี้เนี่ยก็ยังมีตั๋วรถอยู่2ใบครับซึ่งเป็นตั๋วรถไฟ1ใบแล้วก็ตั๋วรถเมล์แต่ว่าทั้ง2ตั๋วนะครับมันก็เพิ่งใช้ไปแค่รอบเดียวเองขากลับยังไม่ได้ใช้ฮะซึ่งนั่นก็หมายความว่าชายผู้นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาจบชีวิตที่นี้ตั้งแต่ทีแรก ส่วนลักษณะทางกายภาพของเขาเนี่ยมันก็ดูยูนิคมากครับคือเขาจะเป็นชายที่สูงประมาณ180เซนนะครับมีผมแดงตาดำแล้วก็มีหูที่แปลกเป็นเอกลักษณ์เลยครับจำตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะมันจะมีผลตอนท้ายเรื่อง คือหูของเขานะครับมันจะกางออกมาแหลมๆเหมือนกับพวกเอลฟ์หรือแวมไพร์อะไรแบบนี้นะครับแล้วฟันของเขาเนี่ยก็จะมีการพัฒนาแบบผิดปกติ ที่ศัพท์ทางการแพทย์จะเรียกว่า hypodontia ซึ่งไม่ต้องไปจำชื่อมันหรอกนะครับเอาเป็นว่าอาการผิดปกติของฟันชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าฟันมีไม่ครบนะครับคือเพื่อนๆลองยิงฟันดูแล้วนับฟันข้างหน้าที่มันคั่นอยู่ระหว่างเขี้ยว2ซี่นะฮะ จะเห็นว่ามันมี4ซี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าคนที่มีอาการ hypodontia เนี่ยนะครับมันจะมีฟันแค่2ซี่ที่คั่นระหว่างเขี้ยวเท่านั้นเองก็คือเป็นฟันกระต่ายแล้วก็ฟันเขี้ยวเลย นั่นเองครับก็เลยทำให้ชายคนนี้เนี่ยดูเหมือนดราคูล่ามากแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเขาตายเพราะเป็นแวมไพร์ที่โดนแสงแดดอะไรแบบนี้นะนี่แอดกำลังเล่าเรื่องเคสจริงไม่อิงนิยาย นอกจากนั้นนะครับเมื่อตำรวจได้ถอดกางเกงแล้วก็รองเท้าของชายคนนี้มาดูเนี่ยก็พบกับความผิดปกติอีกครับนั่นก็คือที่ปลายเท้าของชายผู้นี้นะครับมันถูกบีบเข้าหากันเหมือนกับว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใส่รองเท้าแน่นๆมาตลอดเวลานะครับไม่ก็น่าจะเป็นใส่รองเท้าหัวแหลมๆแล้วที่ตรงนั้นของชายคนนี้นะครับเขาก็มีความแข็งมากกว่าคนปกติด้วยที่ก็หมายความว่าเขาจะต้องใช้มันบ่อยมากๆแน่ๆคือแอดหมายถึงกล้ามน่องนะฮะกล้ามน่อง ตำรวจก็เลยตีความไปว่าชายคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นทหารไม่ก็นักบัลเล่แน่เลยที่ต้องแบบใส่รองเท้าส้นสูงเต้นอยู่บ่อยๆเพราะว่าไอ้กล้ามตรงน่องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันมักจะมีเฉพาะในผู้หญิงเท่านั้นที่แบบชอบใส่ส้นสูงแล้วก็เดินแบบเราเคยได้ยินคำว่าใส่ส้นสูงเดินจนน่องโป่งไหมฮะอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งเมื่อตีความได้ดังนี้นะครับตำรวจก็เลยไปสืบหาว่าเขาเป็นใครจากรายชื่อของนักเต้นบัลเล่ฮะซึ่งนักเต้นชายในยุคนั้นเนี่ยมันก็น่าจะมีเพียงแค่ไม่กี่คนหรอก แต่ทว่าก็ไม่เจอรายชื่อนักเต้นชายคนไหนเลยนะครับที่ได้หายตัวไปแล้วถ้าเพื่อนๆบอกว่าอ้าวงั้นทำไมตำรวจไม่ลองตรวจลายนิ้วมือดูล่ะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเขาลองตรวจแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีลายนิ้วมืออันไหนเลยที่ได้ตรงกับชายผู้นี้ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่หลบหนีการลงทะเบียนรายชื่อในตอนเกิดหรือไม่เขาก็อาจจะเป็นบุคคลลี้ลับที่มาจากต่างมิติก็ได้ไม่เอาไม่มโนตำรวจนะครับก็ได้ส่งศพชายคนนี้เนี่ยไปยังห้องชันสูตรฮะเพื่อหาการตายที่แท้จริงของเขาเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ภายใต้เนื้อหนังที่ตำรวจมองไม่เห็นก็ได้ใช่ไหมโดยตำรวจนะครับก็ได้ตั้งชื่อให้กับชายปริศนาคนนี้ว่ามนุษย์ somerton ตามชื่อของชายหาด somerton ที่ประเทศออสเตรเลียที่เขาได้ถูกพบตัวนะฮะ และระหว่างนั้นเองที่ตำรวจได้ส่งเขาไปชันสูตรอยู่เนี่ยมันก็ได้มีสายด่วนหนึ่งโทรเข้ามาครับที่ตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวอะไรกับคดีนี้หรอก คือเป็นสายด่วนจากสถานีรถไฟนะครับที่ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยมีกระเป๋าใบหนึ่งของคนที่มาฝากไว้เดือนกว่าแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มาเอาไปสักทีก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะให้ทิ้งหรืออีหยัง ซึ่งกระเป๋าใบดังกล่าวนะครับมาได้ถูกพบ1วันก่อนที่ชายคนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นศพนั่นเอง ตำรวจก็เลยเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือเปล่าก็เลยขอให้ทางการรถไฟนะครับส่งกระเป๋าใบนี้มาให้ตำรวจตรวจดูซึ่งพอมาถึงเนี่ยนะครับบักโปลิสก็ไม่รีรอเลยแกะเกะดูไส้ในทุกอย่างแล้วก็พบว่ามันน่าจะเป็นกระเป๋าของชายผู้นั้นแล้วเนี่ย เพราะว่าในกระเป๋าใบนั้นนะครับมันได้มีเสื้อฮะที่ได้ถูกตัดป้ายออกแบบเดียวกับที่ชายคนนั้นใส่เลยนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีด้ายเย็บซ่อมอยู่ที่แบบมันมักจะเป็นของแถมเวลาเราซื้อเสื้อมาแล้วเขาให้เรามาใช้ยามที่เสื้อขาดนะครับ ซึ่งไอ้ด้ายชนิดนี้เนี่ยมันดันไปตรงเป็นยี่ห้อเดียวกับกางเกงที่ศพของผู้บ่าวที่ชายหาดได้ใส่นั่นเลย นอกจากนั้นนะครับในกระเป๋าเนี่ยมันก็ยังได้มีมีดโกนแล้วก็ของใช้ส่วนตัวอีกเล็กน้อยตำรวจก็เลยตีความว่าชายคนนี้เนี่ยน่าจะนั่งรถไฟมาจากเมืองใดเมืองไกลเมืองหนึ่งเนี่ยแหละมายังสถานีรถไฟดังกล่าวนะครับเสร็จแล้วเขาก็หยุดพักผ่อนโกนหนวดที่สถานีเนี่ยก่อนที่จะฝากกระเป๋าเอาไว้แล้วก็ซื้อตั๋วรถเมล์เดินทางไปยังชายหาดที่เขาได้กลายเป็นศพนั่นแหละครับแต่มันก็แค่นั้นฮะ ตำรวจก็ไม่ได้รับรู้อะไรมากมายเพิ่มเติมขึ้นจากกระเป๋าใบนั้นเลย ทีนี้เรากลับมาดูกับศพของชายผู้นี้ที่ได้ถูกส่งไปตรวจยังกรมชันสูตรหน่อยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผลก็ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็พบว่ามันไม่ได้มีร่องรอยบาดแผลอะไรเลยที่ทำให้ชายคนนี้ตายจากภายนอกครับ แล้วหัวใจของเขาเนี่ยก็ปกติด้วยไม่ได้วายเลย สุขภาพของเขานะครับมีลักษณะแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่สิ่งที่แปลกก็คือเครื่องในของเขานั่นสิครับ มันกลับแตกกระจายแบบดูไม่ได้เลย คือเลือดแตกในม้ามโต ซึ่งอาการแบบนี้นะครับ มันจะเป็นอาการของคนที่ตายโดยการถูกวางยานะครับ แต่พอผ่าไปดูในท้องเนี่ยกลับไม่พบกับสารพิษอะไรเลยที่ตกค้างอยู่นะครับ ก็จะมีเพียงแค่ขนมปังที่ชายคนนั้นน่าจะกินไปเป็นอาหารตอนเช้าเท่านั้นเอง ซึ่งไอตัวขนมปังนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ปนเปื้อนแต่อย่างใด ตำรวจก็เลยคิดว่านี่มันอาจจะเป็นยาพิษชนิดหนึ่งที่มันร้ายแรงมากขนาดว่าไม่ทิ้งสารตกค้างอะไรเลยนะ คือฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยยาพิษก็สลายตัวไปเลยครับ ซึ่งชายคนนี้เนี่ยอาจจะได้รับผ่านทางบุหรี่ที่เขาได้สูบอยู่ในตอนที่เขาตายหรือเปล่า คือเหมือนกับว่ามีใครจะมาวางยาโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ แต่ปัญหาก็คือไอ้เจ้ายาพิษที่มันไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรแบบนี้ในยุคนั้นนะครับ มันมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง และมันก็จะเป็นของที่ไม่สามารถหาได้ง่าย ๆ ตามร้านขายยาทั่วไปด้วยนะครับ คือมันจะเป็นเหมือนกับเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้เฉพาะในแอฟริกาเท่านั้นเอง ที่ถ้าใครอยากได้มันมาเนี่ยก็ต้องสั่งมันมาจากทางไกล ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ กับการที่จะสั่งยามาจากทางไกลเพื่อจะเอามาฆ่าใครสักคนแบบเนี้ยตำรวจนะครับก็เลยมืดแปดด้านฮะเขาก็เลยต้องกลับไปเริ่มสืบเบาะแสใหม่กับของที่ชายคนนั้นทิ้งไว้ในตอนนั้น และครั้งนี้นะครับพวกเขาก็ได้เจอกับเบาะแสที่ทำให้ยิ่งงงขึ้นไปอีก นั่นก็คือมันมีกระดาษใบหนึ่งนะครับอยู่ในกระเป๋าลับของกางเกงชายคนนี้ ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาไม่มาเจอตั้งแต่ทีแรก เอาเป็นว่าเจ้ากระดาษนี้นะครับมันก็มีลักษณะเหมือนกับกระดาษที่ถูกฉีกออกมาจากหนังสืออะไรสักเล่มหนึ่ง เป็นภาษาเพอร์เซียที่เขียนว่าทามันชัดซึ่งอันนี้แอดไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะเพราะภาษาอาหรับนี่ไม่เก่งจริงๆ เอาเป็นว่าถ้ามีพี่น้องมุสลิมคนไหนที่อ่านออกก็ช่วยเขียนมาบอกด้านล่างก็แล้วกัน แต่เอาเป็นว่าอักษรคำนี้นะครับมันจะแปลได้ประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันได้จบลงแล้ว ซึ่งก็เป็นข้อความที่ชวนให้คิดถึงเรื่องความลึกลับมากนะครับ ตำรวจก็เลยสงสัยว่าไอ้กระดาษใบนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือเปล่า แล้วไอ้คำว่าทุกสิ่งทุกอย่างจบลงเนี่ยมันจะสื่ออะไร และทำไมชายคนนี้เนี่ยถึงต้องพกกระดาษใบนี้อยู่ติดในกระเป๋าลับของกางเกงตัวเองด้วย ตำรวจนะครับก็เลยได้เริ่มสืบหาหนังสือดังกล่าวฮะ โดยการประกาศออกไปว่า มีใครเห็นหนังสือเล่มนี้ที่มีหน้านี้ถูกฉีกขาดอยู่มั่งไหม ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรมากนะครับ ทว่าเหลือเชื่อฮะในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีคนมาบอกกับตำรวจว่าเขาเนี่ยได้เจอหนังสือเล่มนี้ที่มีรอยฉีกขาดตรงกับตรงนั้นพอดีเป๊ะเลย มันจะเป็นหนังสือกลอนภาษาเพอร์เซียเล่มหนึ่งนะครับที่เขาก็นิยมอ่านมากในยุคนั้นมีชื่อว่ารูบายัตคายัมซึ่งพอเอารอยที่ฉีกขาดมาเทียบต่อกันดูนะครับก็พบว่าไอ้กระดาษใบนั้นเนี่ยมันได้ถูกฉีกมาจากเล่มนี้จริงๆครับตำรวจก็เลยถามไปว่าแล้วพวกคุณไปได้หนังสือเล่มนี้มาได้ไงล่ะซึ่งไอ้คนที่เขามาแจ้งตำรวจนะครับเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ฮะเพราะว่าชายผู้นี้นะครับเขาได้ไปเจอมันอยู่ในรถของเขาที่เขาได้ใช้ร่วมกับพี่เขยนะฮะคืออารมณ์ประมาณคนยากจนที่แบบแชร์รถด้วยกันใช้นะครับที่แบบพอใครจะใช้ทีก็เอาไปขับเอาไปจากลานจอดรถไปเสร็จแล้วก็ขับมาจอดกลับที่เดิมนะครับซึ่งไอ้ระหว่างที่ชายคนนี้กับพี่เขยเขาได้ขับเนี่ยเขาก็เห็นไอ้หนังสือเนี่ยมันอยู่ในรถเขาตั้งนานแล้วแหละเพียงแต่ว่าคิดว่าเป็นของอีกคนนึงเท่านั้นเองจนกระทั่งพวกเขาได้ข่าวดังกล่าวเนี่ยแหละครับก็เลยเอาหนังสือเล่มนี้มาแจ้งความกับตำรวจซึ่งท่าทางของสองนายผู้นี้นะครับก็ดูไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับคดีจริงๆด้วยตำรวจก็เลยไม่ได้ว่าอะไรฮะก็ขอบคุณที่เอาหนังสือมาบอกแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะไปเช็คหนังสือเอง ซึ่งก็พบว่าไอ้หนังสือเล่มนี้นะครับมันก็มีโค้ดอะไรประหลาดซ่อนอยู่ด้วยคือเป็นเหมือนกับลายมือคนที่จะเขียนบันทึกลงไปในหนังสือนะฮะแต่ทว่ามันเป็นโค้ดลับที่ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกัน และนอกจากนั้นนะฮะมันก็มีเบอร์โทรศัพท์ของหญิงสาวนางหนึ่งที่เธอเคยเป็นนางพยาบาลในสงครามโลกฮะที่พอตำรวจได้มาปุ๊บก็โทรหาเธอปั๊บแล้วก็จัดแจงเรียกเธอมาสืบเลยว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีผู้บ่าวที่ตายบนชายหาดนี่หรือเปล่าซึ่งเมื่อตอนที่เธอมาถึงและตำรวจให้เธอได้เห็นรูปของผู้ชายคนนี้นะครับแวบแรกเนี่ยเธอก็แบบมีสีหน้าที่ตกใจอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนว่าจะเป็นลมลงไปซะงั้นแต่ว่าเธอก็ได้ทรงตัวขึ้นมานะครับแล้วก็บอกกับตำรวจว่าไม่รู้ค่ะดิฉันไม่รู้จักชายผู้นี้เลย ซึ่งตำรวจก็คิดว่ามันแปลกมากนะครับเพราะว่าไอ้ภาพที่ตำรวจให้ผู้หญิงคนนี้ดูเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดว่าจะให้ผู้หญิงคนนี้เป็นลมได้คือมันไม่ใช่ภาพที่เลือดสาดหรืออะไรเลยฮะเป็นภาพของชายคนนั้นที่แบบนอนตายอยู่ชายหาดคือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเขานอนตายเหมือนกับแบบแค่นอนหลับไปเท่านั้นเองที่แอดเชื่อว่าถึงแม้เพื่อนๆคนไหนที่จิตอ่อนที่สุดนะฮะมาดูภาพนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดอาการกลัวได้ครับตำรวจก็เลยตีความไปว่าหญิงคนนี้เนี่ยน่าจะปิดบังอะไรเขาบางอย่างแน่เลย แต่ก็หาอะไรมากล่าวหาเธอไม่ได้ครับเพราะเธอก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลยฮะจนกระทั่งเธอได้ตายไปฮะ และเมื่อเธอตายไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าความลับนะครับมันจะเริ่มเปิดเผยขึ้นมาแล้วเพราะว่าหญิงคนนี้นะครับเธอมีลูกชายอยู่คนหนึ่งฮะที่เมื่อโตขึ้นมาแล้วเนี่ยลักษณะของเขานะครับก็คล้ายๆกับผู้บ่าวที่ได้ตายอยู่ที่ชายหาดมากคือมีหูที่แหลมยื่นมาผิดปกติฮะแล้วก็มีฟันที่เป็นเขี้ยวเหมือนกับค้างคาวที่แอดบอกไปในตอนแรกว่าจะมีน้อยคนมากในโลกเนี่ยที่จะมีอาการแบบนี้ได้ใช่ไหม และในตอนหลังหลานสาวของนางพยาบาลสงครามโลกที่ได้ตายไปคนนั้นนะครับเขาก็ได้ออกมาพูดกับสื่อฮะว่าเธอจำได้ว่าคุณย่าของเธอเนี่ยเคยบอกว่าจริงๆแล้วเธอรู้ว่าตัวตนของชายที่ตายบนชายหาดเนี่ยเป็นใครแต่ว่าย่าก็ไม่ได้บอกแล้วก็ชิงตายออกไปนะฮะมันก็เลยมาสู่ทฤษฎีที่ว่าจริงๆแล้วผู้บ่าวที่ชายหาดกับนางพยาบาลคนนี้เนี่ยอาจจะเคยรู้จักมาก่อนในช่วงสงครามโลกก็ได้คือเขาก็รบกันในตอนเช้าแล้วฮะเสร็จแล้วก็มาอบจมะกันในตอนเย็นท่ามกลางสนามรบจนกระทั่งท้องป่องมีลูกชายที่ลักษณะคล้ายๆเขากลับมาเนี่ยแหละแล้วนะครับเมื่อตอนสงครามโลกจบหรือว่าที่ทั้งคู่จะต้องลาจากกันนะครับหญิงผู้นั้นเนี่ยก็อาจจะทิ้งหนังสือเล่มนี้ไว้พร้อมกับบอกเบอร์ติดต่อให้กับผู้บ่าวฮะประมาณว่าเดี๋ยวหลังจากจบสงครามแล้วเรามาเจอกันนะจ๊ะที่รักทว่าพอสงครามจบนะครับเธอก็ได้กลับไปที่ออสเตรเลียฮะแล้วก็ดันไปมีคนรักคนใหม่ ซึ่งเมื่อชายคนนั้นที่น่าจะเป็นคนอเมริกานะครับเขาก็ได้หอบข้าวหอบของมาจากบ้านเกิดบินลัดฟ้ามายังออสเตรเลียเพื่อจะมาเจอหญิงผู้นี้แหละครับแต่ก็กลับผิดหวังครับที่เห็นว่าเธอเนี่ยไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเขาเสียแล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีชายคนไหนใหม่หรอกครับแต่ว่าหมดรักกับชายคนนี้ไปแล้วก็เลยปฏิเสธเขาไปชายผู้นั้นนะครับก็เลยเสียใจมากพุ่งตรงไปยังชายหาดแล้วก็ฆ่าตัวตายตรงนั้นเลยแต่ความแปลกของทฤษฎีนี้นะครับก็คือถ้าหากเขาจะฆ่าตัวตายจริงๆเนี่ยทำไมเขาถึงได้เลือกใช้วิธียาพิษล่ะ เพราะว่าการใช้ยาพิษในการฆ่าตัวตายนะครับมันจะเป็นหนึ่งเรื่องที่แบบทรมานมาก คือถ้าเพื่อนๆเคยดูหนังหลายเรื่องนะครับก็จะเห็นว่าการใช้ยาพิษแล้วฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะมีการชักกระตุกแล้วก็น้ำลายฟูมปากออกแอกออกแอกออกแอกอยู่ตรงพื้นใช่ไหมครับชายคนนี้เนี่ยเขาก็คงไม่คิดอยากจะทำอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งแล้วไอ้ตัวยาดังกล่าวนะครับมันก็ไม่ใช่ยาพิษไก่กาอะไรด้วยนะแต่เป็นยาพิษที่ต้องไปสั่งมาจากทางแอฟริกาเลยนะครับมันก็จึงมีคำถามว่าทำไมผู้บ่าวคนนี้เนี่ยถึงได้มีของหายากแบบนี้มาอยู่ในครอบครองล่ะหรือมันจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่บอกว่าจริงๆแล้วชายผู้นี้เนี่ยอาจจะเป็นสายลับขององค์กรพิเศษอะไรบางอย่างก็ได้เพราะว่าทั้งลายนิ้วมือแล้วก็ชื่อของเขานะครับมันไม่มีใครสามารถค้นพบได้เลยและช่วงเวลานั้นเองนะครับมันก็ได้อยู่ในช่วงเวลาของสงครามเย็นด้วยซึ่งถ้าดูจากร่างกายอันกำยำแล้วก็น่องที่โป่งพองของชายคนนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะตีความได้ครับว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นบุคคลหนึ่งในเครื่องแบบที่ต้องเดินใส่รองเท้าบูทหนักๆเป็นประจำเลยฮะ ซึ่งในทฤษฎีก็ได้บอกต่อนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นสายลับของอเมริกาฮะหรือไม่ก็ทางโซเวียตที่ได้ไปทำภารกิจอะไรผิดพลาดนี่แหละเสร็จแล้วก็โดนฝ่ายตรงข้ามจับได้เสียก่อนนะครับเลยต้องหนีมาไกลถึงออสเตรเลียทว่าก็หนีไม่พ้นครับ เขาดันมาโดนรัฐบาลของฝ่ายตรงข้ามเก็บเสียก่อนซึ่งก็เป็นการอธิบายนะครับว่าทำไมเขาถึงโดนเก็บด้วยยาพิษหายากเพราะว่ายาพิษแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ใครบิ๊กอย่างรัฐบาลนะครับมันก็ไม่น่าจะมีได้ ส่วนแม่สาวพยาบาลคนนั้นนะครับเธอก็อาจจะเป็นสายลับด้วยฮะที่ก็ไปรู้จักกับชายคนนี้ในองค์กรมาก่อนทำให้เธอนะครับมีอาการเหมือนกับจะเป็นลมฮะเมื่อรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยได้ตายไปแล้วแต่ก็ไม่สามารถบอกตำรวจได้ไงว่าเขาเนี่ยเป็นใครเพราะว่าเธอนะครับจำเป็นจะต้องปกปิดสถานะของเธอ หรือไม่งั้นเธอก็อาจจะรู้ตัวว่าเธออาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้และที่แปลกอีกอย่างของเรื่องนี้นะครับก็คือต่อมาเนี่ยเขาได้มีการพบนะครับว่าไอ้หนังสือเล่มที่ถูกฉีกขาดออกมาเนี่ยมันมีการตีพิมพ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับคือปกติเวลาหนังสือเล่มไหนที่ขายดีใช่ไหมมันก็จะมีการพิมพ์เพิ่มเป็นพิมพ์ครั้งที่2ครั้งที่3อะไรแบบเนี้ยแต่ทว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับมันกลับเป็นจำนวนครั้งพิมพ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับอย่างเช่นว่ามันมีการตีพิมพ์แค่5ครั้งเท่านั้นนะครับแต่หนังสือของชายดังกล่าวนี้เนี่ยมันกลับพิมพ์ในครั้งที่8ครับคนก็เลยตีความไปว่ามันอาจจะเป็นหนังสือที่สายลับเนี่ยเขาใช้สื่อสารโค้ดกันด้วยครับคืออาจจะเป็นอุปกรณ์อะไรที่ต้องพกติดตัวไว้ตลอดแล้วก็หลอกตาผู้คนโดยการนำปกของหนังสือเล่มที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาบังหน้าเพื่อไม่ให้ใครสังเกตและสงสัยได้ครับซึ่งในเวลานั้นนะครับมันก็มีอีกคดีหนึ่งที่คล้ายๆกันอยู่แต่ก็ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะฮะคือเขามีการค้นพบศพของชายปริศนาคนหนึ่งอีกแล้วที่ก็ได้ตายเหมือนกันครับในสภาพที่ศพของชายคนนั้นเนี่ยมีหนังสือกลอนอันนี้วางอยู่ตรงพุงแล้วก็เปิดหน้ากลอนออกนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีอะไรเกี่ยวกันครับแต่ว่าคดีนี้เองนะครับมันก็ยังเป็นปริศนาถึงทุกวันนี้เลยแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเขาเป็นสายลับหรือว่าเขาเป็นแค่คนที่มีปัญหาทางครอบครัวแล้วก็ไปกระโดดชายหาดฆ่าตัวตายเท่านั้นหรือว่ามีทฤษฎีอะไรอื่นอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้ด้วยแล้วถ้าทฤษฎีไหนโดนใจเนี่ยเราก็จะปักหมุดเอาไว้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้มาเชยชมอ่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย